นี่คือการรีวิวการปลูกผมถาวร
ตอนแรกเป็นแบบนี้ทุกคน และนี่คือ3วันถัดไป
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเมาส์
พี่ตั้มครับ
ตามต้นคลิปเลยนะจ๊ะ เป็นการรีวิวการปลูกผมถาวรในเคสของผู้ชายที่เป็นหัวล้านกรรมพันธุ์นั่นเองนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นแบบต้องขอต้อนรับอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่นะคะ
ครับผม
ก็คือพี่ตั้มที่จะมารีวิวให้ฟังกัน
โอเคฮะ
แต่ก่อนไปดูการปลูกผมถาวรเจ๊อยากให้ทุกคนดูคลิปรักษาผมร่วงก่อนหน้านี้ก่อน
อือฮึ
เพราะว่าก่อนที่พี่ตั้มจะพบปลูกผมถาวรอ่ะ พี่ตั้มรักษาผมร่วงมา1 ปีเต็มเนาะ
ใช่ ก็คือทำการบำรุงผมด้วยพาเซนเทจแล้วก็ทานยา แต่ทีนี้รายละเอียดเป็นไง
คลิปนี้
ไปดูที่นี่ได้เลย
ดูคลิปนี้
เข้าไปดูเลยจิ้มนะ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้จิ้มเลย
กดไปดูก่อนแล้วก็มาดูนี่ก็ได้ เดี๋ยวเราให้พี่ตั้มรีวิวกันเลยดีกว่า ปลูกผมถาวรนั้นมันเป็นยังไง มันเจ็บไหมอะแล้วมันขึ้นจริงป้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามพี่ตั้มก่อนเลยว่าพี่ตั้มเนี่ยผมร่วงขนาดไหน
มันผมร่วงเว้าเป็นตัว M เข้าไปตรงช่วงขมับหน้าผากตรงเนี้ยพี่อ้อ
ถ้าเกิดว่าใครมองภาพไม่ออกเดี๋ยวเจ๊ขอใส่ภาพประกอบประเภทของหัวล้านที่เคยเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะคะ ก็คือทุ่งหมาหลง ดงช้างข้าม ง่ามเทโพชะโดตีแปลง แร้งกระพือปีกฉีกขวานฟาด
ของเขานะ เขาจะอยู่ตรงช่วงง่ามเทโพ
อั
ก็จะมีความโค้งเว้าเข้าไป แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีความบางเล็กน้อย
นนี้คือพี่ตั้มเมื่อตอนอายุ20 กว่าๆนะคะทุกคน คนตัดต้องหัวเราะแน่เลย น้องก็ชอบแบบชอบเซล
อย่าบูบี้ อย่าบูบี้
อันนี้อันต่อไปพี่ตั้มปิดหน้าก่อนปิดหน้าก่อน
อันต่อไปเราปิดตาเนี่ย
นี่ เห็นปะเห็นปะ
อันนี้คือตอนตัวเองเรียนมหาลัย
ผมดกดำใดๆอะ
อันนี้ตอนไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนเมื่อประมาณโหจริงก็10 กว่าปีนะ
เนี่ยผมดกดำปะล่ะแล้วตอนที่ผมบางคือรูปนี้ทุกคน เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่พี่ตั้มแบบว่าผมบางลงเนี่ยค่ะทุกคน ทีนี้ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยพอเข้าไปปุ๊บสามารถปลูกได้เลยอะไรเงี้ยหมอให้ทำการรักษาในผมร่วง1 ปีตามคลิปที่เราเคยทำก่อน
คลิปก่อนหน้านี้ก็เข้าไปดูได้เหมือนกัน
พอครบ 13 เดือนก็ได้เลิกการปลูกผมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนที่คุณหมอนัดปลูกผมแล้วก็การวัดกราฟว่าจะใช้ผมกี่กราฟอะทุกคนไปดูจ้า
ก็วันนี้เราจะปลูกประมาณ 3,000 กราฟนะคะ ก็คือความหนาแน่นคือประมาณ 55 กราฟต่อตารางเซนนะคะ แล้วก็อย่างโซนด้านในอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมีแทรกเข้าไปด้วย
หลักๆเลยครับก่อนทำคือพักผ่อนให้เพียงพอยาที่รับประทานควรปรึกษาหมอก่อนว่ายาตัวไหนควรเว้นบ้างอย่างเช่นพวกวิตามินดีวิตามินอีวิตามินซีอะไรเงี้ยพวกนี้จะมีผลเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือดซึ่งเราต้องงดอย่างต่ำ2 สัปดาห์พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกยาใดๆต่างๆให้ปรึกษาแพทย์แต่แอลกอฮอล์เนี่ยห้ามเป็นเด็ดขาดห้ามทาน
ซึ่งจริงๆแล้วนะทุกคนคุณหมอวิวที่ Kesa Clinic จะให้เป็นโบรชัวร์ตัวนี้มานะซึ่งเป็นโบรชัวร์การปฏิบัติตัวก่อนปลูกผมการพักฟื้นการเตรียมตัวใดๆอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เป็นโบรชัวร์มาเลย
ให้มาอยู่แล้วใช่ซึ่งอันนี้เราควรอ่านก่อน
ก่อนคืนที่พี่ตั้มจะไปปลูกผมคุณหมอบอกให้พักผ่อนให้เพียงพอพี่ตั้มเป็นไงคะ
อ่าฮะ ใช่คืนนั้นก็เพียงพอมากฮะนอนตี 2ตื่น6 โมง
พี่ตั้มนอนเร็วแต่มันตื่นเต้นไง
ใช่ใช่
มันก็เลยไอหลับตอนตีสองตีสามเลยนอนตั้งแต่5
ใช่
ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มแต่ว่าไปหลับตอนตีสามแล้วพอตอนตื่นไปทำนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวันที่พี่ตั้มไปปลูกผมจ้ะ
วันนี้จะเป็นวันแรกที่จะมาปลูกผมที่ Kesa Clinic นะฮะวันนี้ก็จะพาไปดูรายละเอียดของการปลูกผมว่าต้องทำอะไรบ้างเข้าตั้งแต่กี่โมงออกแต่กี่โมงพักฟื้นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกัน สวัสดีครับผมตั้มนะครับภาสพงศ์พุทธิจักรนะครับปลูกผมด้วยเทคนิค NNN และ Placentec เมื่อกี้ก็มีการแบบสัมภาษณ์นิดนึงกับทางคลินิกนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปพบหมอกัน ก็มีการประเมินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาตัดผมกันเพราะว่าไม่ได้ตัดผมมาเลยทางนี้ก็จะมีบริการตัดผมให้ด้วยแล้วก็มีการสระผมให้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าตอนตัดเนี่ยก็คงไม่ได้ซีเรียสเรื่องทรงผมแล้วว่าจะเอาทรงอะไร
หรือว่าอยากให้มันหรือว่าไว้อย่างนี้
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องทรงผมแล้วว่าจะเอาทรงอะไร
ใจเย็นพี่
ตอนนี้จะเป็นยาทำให้มีอาการง่วงๆนะคะ ระหว่างทำก็สามารถหลับได้เลยนะคะ
ครับ บนเตียงพี่
ป่ะทุกคนนั่นคือช่วงเช้าของพี่ตั้มถามพี่ตั้มหน่อยว่าตอนตัดผมทำไมน้ำตารื้นอะ
ใช่ คือการเตรียมตัวของคลินิกเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้ตัดผมมาเลย
อ๋อ
แต่ด้วยความที่ว่าคือ
ก็คือหมอเขาคงรู้แหละว่าอาจจะแบบมีความแบบช็อกที่จนโดนไถใช่ไหมแล้วช็อกจริงเหรอ
ช็อกจริงเพราะว่าดูตามคลิปเห็นว่าทางทีมเกศาคลินิกเนี่ยเขาจะไถขึ้นไปให้หมดเลยไถเตียนเหมือนขาวสามด้านถึงตัดผมไปยังไงหมอก็ต้องไถด้านหลังออกไปอยู่แล้วพอตัดผมเสร็จหมอก็จะทำการสระผมฆ่าเชื้อแล้วก็เข้าห้องผ่าตัดเลยทีนี้บรรยากาศตอนเข้าห้องใช่ป่ะก็คือช่วงนี้ก็จะไม่ได้ถ่ายอะไรมากแล้วเพราะว่าเขาเป็นห้องผ่าตัดเป็นห้องปลอดเชื้อเนาะขึ้นเตียงหมอจะให้นอนคว่ำเพราะว่าช่วงเช้าจะเป็นการเจาะกราฟจากข้างหลังออกมาก่อนนั่นเองคุณหมอวิวเขาจะบอกว่าเดี๋ยวขอฉีดยาชากันนะคะก็คือข้างหลังเนี่ยปึ๊บจุดที่1ใช่ป่ะแล้วก็จุดที่2ตึ๊บตรงขมับแต่กลายเป็นว่าตรงที่ฉีดอ่ะหมอฉีดให้เราไม่รู้สึกเขาไม่รู้สึกเจ็บนะคือก็หลับไปเลยจนมาช่วงประมาณ
อืม
11 โมงรู้สึกปวดฉี่ <laughs> แต่หมอเขาบอกแล้วว่าถ้าปวดฉี่เนี่ยสามารถแจ้งเขาได้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงจึ๊กมาแบบปวดฉี่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยบอกหมอหมอเขาแจ้งอะไรครับเหมือนทุกอย่างมันก็จะเร็วขึ้นมาหมอก็พยายามแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บอะไรที่มันเปิดอยู่อ่ะเขาพยายามปิดเก็บให้เรียบร้อยไม่ให้มันโดนเชื้อโรคข้างนอกนั่นเองแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินเข้าห้องผ่าตัดเหมือนเดิม
อ่ะ ไปหาเข้าห้องน้ำ ช่วงบ่ายค่ะพี่ตั้มพอละกินข้าวเสร็จแล้วไงต่อ
หลังจากกินข้าวเสร็จปุ๊บก็อิ่มท้องและสบายท้องก็หมอก็ได้ทานยาชุดเดิมน่าจะเหมือนตัวเดิมอ่ะก็คือทานก็เข้าไปก็หลับเหมือนเดิม
ได้ข่าวว่าไปหลับแล้วกรนใส่หมอเหรอ
ตอนนอนอ่ะมันชิลไงแล้วด้วยความที่ว่ามันนอนท่าหงายใช่ป่ะพอช่วงบ่ายคือเป็นการเติมก๊าซที่ปลูกอ่ะมันก็จะเป็นนอนท่าเนี้ยบนเตียงแล้วก็จะให้หนุนหมอนใช่ป่ะ
อ่า
ซึ่งมันนอนสบายมากอันนี้พูดเลยพอนอนเสร็จปุ๊บจังหวะมันเงยคออย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่า
มันก็แบบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยจริง
นี่คิดสภาพหมอแบบกำลังแบบจืดจืดอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้แน่เลย
ๆ จริง
ในใจอยากคิดว่าหัตถการที่เจ็บที่สุดของผู้ชายคงจะเป็นการปลูกผมแล้วแหละแล้วพี่ตั้มบอกว่าไปนอนกรนบนเตียงปลูกผมตอนที่หมอกำลังปักกามาเขาก็เลยแบบจริงเหรอวะ
โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้ก็ตื่นมาแบบสลึมสลือแล้วก็หมอก็บอกว่าเสร็จแล้วนะฮะให้ดูเวลานะก็คือเข้ามาตอนประมาณบ่ายโมงตอนนี้ก็ 17:48 ก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งตอนนี้พูดเลยว่าตึงมากความรู้สึกอาจจะยังพูดอะไรไม่ได้มากเพราะมันตึงอยู่ตอนนี้แล้วก็ยังรู้สึกแบบมึนๆเพราะเพิ่งตื่นด้วยแล้วก็เพราะว่ามันมีการทานยา เรียบร้อยก็ได้ปรึกษาหมอแล้วก็ตามที่หมอบอกก็คือก็ต้องดูแลตัวเองเยอะๆด้วยก็ตามที่หมอแนะนำ
ทุกคนพอปลูกผมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการดูแลตัวเองต่อมาอีกเพราะว่าตรงที่ปักไปมันคือกราฟผมใช่ปะแล้วตรงนี้ก็จะมีความแบบเป็นแผลเปิดอยู่อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าทาง
ใช่ แผลเปิด
Kesa Clinic ก็ดูแลอะไรบ้างนะคะแต่ก่อนที่จะไปดูการดูแลถามพี่ตั้มนิดนึงว่าหลังจากทำเสร็จเลยอะไม่เจ็บจริงเหรอ
ถ้าถามความเจ็บนะส่วนของข้างหลังอะเจ็บนี่เขาให้แค่1หรือ2เต็ม10นะข้างบนนี้ก็เขาก็ให้2 3เองนะเต็ม10ไม่เกิน4อะ
อ๋อใช่งั้นก็ไม่น่ากลัวดิ
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
พี่ตั้มกลับมานอนคืนแรกที่นอนมีเลือดเปื้อนเลยปะ
คือแรกไม่มีเลยเพราะว่าตอนออกจากห้องผ่าตัดใช่ไหมครับคือทางหมออ่ะเขาก็จะเป็นผ้าก๊อซปิดบริเวณนี้ทั้งหมดเลยใช่แล้วก็มัดเชือกแบบนี้มัดเชือกแบบนี้รอบหัวเพราะว่าข้างบนมันยังมียาชาหรือยาที่เขาไอ้นั่นไว้อยู่เพื่อไม่ให้มันไหลลงเข้ามาในตา กลับมาก็คือมานอนได้ปกติเลยแต่ว่าขอให้เป็นหมอนที่นิ่มหน่อยแล้วก็สูงขึ้นนิดนึงเพราะว่าตรงช่วงนี้มันแข็งพอเรานอนหมอนแข็งปุ๊บมันจะรู้สึกกดทับแล้วมันจะเจ็บได้วันที่2หลังจากผ่าตัดก็คือเป็นวันแรกของการล้างแผลนั่นเองตอนไปล้างแผลเนี่ยก็คือทางคลินิกเขาจะทำการเปิดแผลเอามาล้างก่อนทีนี้ตอนจังหวะเปิดอ่ะมันจะมีอาการแสบๆนิดนึงเพราะว่าตัวแผลมันเปิดใช่ไหมครับเหมือนเวลาเรามีแผลแล้วเราเอาผ้าก๊อซไปแปะใช่ป่ะแล้วรอยมันแห้งแล้วค่อยดึงอ่ะอันนี้ก็จะเป็น feel เดียวกันแต่ว่ามันเป็น graft ที่เจาะออกมานั่นเองเวลาดึงปุ๊บมันก็จะมีอาการแสบเล็กๆแต่ว่าทางคลินิกเนี่ยเขาจะหยอดน้ำเกลือลงไปก่อนแล้วค่อยดึงพูดถึงความเจ็บของการดึงนะความแสบนะถ้าเต็ม10นี่ให้ประมาณสัก3หรือ4พอออกมาเสร็จปุ๊บก็จะมีการสระผมด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อซึ่งเขาก็จะสอนวิธีการสระด้วยหลังจากปฏิบัติตัวไปแล้ว 3-5 วันว่าทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยระหว่างนี้สระเสร็จก็มีการแบบเป่าผมให้เรียบร้อยโดยใช้ลมเย็นแล้วก็เข้าไปฉายแสงที่ห้องฉายแสงอย่างการฉายแสงของการรักษาการปลูกผมเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับการบำรุงผมใช่ป่ะเขาต้องใช้แสงสีเหลืองก่อนแล้วพอพ้นอาจจะเป็น7หรือ14วันก็จะเป็นแสงสีแดงใช่ไหมระหว่างฉายแสงเขาจะมีการให้ยาฆ่าเชื้อไปด้วยเพราะว่ามันเป็นหัตถการที่มันมีการแผลเปิดใช่ป่ะต้องมีการให้ยาฆ่าเชื้อด้วยหลังจากนั้นก็หมอก็ follow up คุณหมอวิวมา follow up ก็บอกว่าโอ้แผลดีมากเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้นี่คือวันที่2ก็คือจบไปการดูแลแผลไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดความเจ็บวันที่2เนี่ยเขาแทบไม่รู้สึกเลยเขาขอให้แค่1ประมาณ1เต็ม10หรือ2เต็ม10
โอเค ถัดจากวัน วันที่2ที่ปลูกผมแล้วเราก็ไปอีกเราต้องไปนานเท่าไหร่
อันนี้แล้วแต่เคสนะคืออย่างเคสเนี่ยน่าจะประมาณสัก 3-5 วันแต่
เหมือนกันหมดทุกวันปะ
คล้ายๆกันแต่วันนี้คือวันที่3เนี่ยจะไม่เหมือนวันที่2แล้ว
อ่า
เพราะว่าก็คือหมอจะเน้นไปทางเรื่องการอักเสบของกราฟที่เราปลูกตอนเราไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะทำการล้างแผลเหมือนวันที่2เลยแต่ทีเนี้ยพอล้างแผลเสร็จปุ๊บให้ยาฆ่าเชื้อจะไม่มีการฉายแสงนะ
อ่า
ให้ยาฆ่าเชื้อเดี๋ยวเราไปนอนที่เตียง
อ่า
จังหวะนอนที่เตียงเนี่ยทางคลินิกเขาก็จะมาดูเรื่องสิวเขาจะไล่เอาไม้กดสิวอะไล่กดทีละจุดบนกราฟเลยตรงเนี้ยเราอย่าทำเองเป็นอันขาดต้องให้ทางคลินิกหรือผู้เชี่ยวชาญเป็นคนทำเท่านั้นเขาก็จะบอกเหตุผลว่าไอ้ตรงกราฟที่มันปลูกเนี่ยมันจะเกิดจากการอักเสบใช่ไหมคะเราก็ต้องมากดไล่ดูว่ามันจะมีสิวไหมแล้วออกมาซึ่งตรงที่กดเนี่ยบางจุดมันก็จะมีสิวที่เป็นเหลืองๆออกมาเลยส่วนบางจุดอะมันก็ไม่มีแต่เขาต้องไล่กดทุกจุด
อ๋อ โอเค ทุกอัน
นั่นหมายความว่าบริเวณกราฟตัว M อะคือเขาต้องกดตลอดแนวเหมือนสุ่มกดไปเรื่อยๆอะความเจ็บอะถ้าเต็ม10อะขอให้4หรือ5
เจ็บดิ <laughs> เพราะการกดสิวมันเจ็บอยู่แล้วเนาะ
มันเจ็บมากใช่แล้วด้วยตัวกราฟที่ปลูกอ่ะมันก็เหมือนต้นข้าวที่เราปลูกแล้วรากยังไม่แข็งแรง
เออ
มันก็ยังมีความอักเสบและยิ่งไปกดกระตุ้นอ่ะมันก็จะรู้สึกเจ็บแต่ทีเนี้ยพอกดสิวเสร็จใช่ไหมพี่ว่าเขาก็จะทำการฉีดน้ำเกลือแล้วก็ฉีดตัวยาฆ่าเชื้อสิวอ่ะ
อืม
ไอตรงเนี้ยความแสบอ่ะ
เป็นการราดแอลกอฮอล์ลงบนแผลสด
เออ ใช่ใช่ตอนกดว่าเจ็บแล้วใช่ป่ะตัวน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยแสบจริงถ้าดู footage อ่ะคือตาแบบจะตาเขาอะหยีเลย อย่างนี้เลยซึ่งตัวเนี้ยต้องทำใจนิดนึงแต่ถามว่าแสบมากไหมก็เต็ม10ให้ไม่เกิน5แล้วนี่ก็คือการอัปเดตตั้งแต่วันที่ทำจนถึงวันนี้นะฮะก็คือ3วันแล้ว
แต่ต้องขอบอกไปก่อนนะคะทุกคนว่าการปลูกผมถาวรน่ะผลของมันจะได้ผลแบบยาวนานสูงสุดก็คือ1ปีนะที่ได้ผลเต็มที่สุดอ่ะ1 ปีนะทุกคนแล้วหลังจากเนี้ยมันก็จะมีความแบบว่าตอนไหนที่ปลูกแล้วติดบ้างตอนไหนปลูกไม่ติดก็ไปซ้ำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงแต่นี่คือ3วันหลังจากปลูกผมถาวรจ้ะ
ใช่
อ่ะขอดูหน่อยค่ะ
ให้ดูข้างหลังก่อนแล้วกันตอนนี้คือยังปิดผ้าก๊อซอยู่ไม่สามารถดูได้แต่ว่าให้ทางคลินิกเขาถ่ายรูปไปให้ดูแล้วตอนที่เขาล้างแผลใช่ป่ะเขาก็จะไม่เห็นตรงส่วนเนี้ยแล้วก็เลยบอกทางคลินิกว่ารบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้หน่อยมา อ่ะ อ่ะ อันนี้คือ3 วันใช่ปะ
ก็ถ่ายให้ดู ใช่เนี่ยคือ3วันจะสังเกตว่ารอยแดงอ่ะมันหายไปแล้วจากวันแรกที่สังเกตเห็นนะที่คลินิกถ่ายรูปไว้อ่ะ
อืม
มันจะเป็นรอยแดงเต็มหัวไปหมดเลย
เออ
แต่ว่าวันนี้คือรอยแดงหายไปเลยพี่เราดูดิเห็นป่ะแต่เห็นแค่รูที่มันโดนเจาะเข้าไปแล้วมีความแบบเนื้อสีชมพูนิดๆอ่ะ
อ่ะ อ่ะ โอเค
ประมาณนี้ส่วนข้างหน้าก็จะประมาณนี้ก็คือจะมีความแบบเขาเรียกว่ามีรอยแดงนิดๆแต่ว่าคราบเลือดเนี่ยดีขึ้นกว่าวันที่2และวันแรกนะเพราะวันแรกเนี่ยคือคราบเลือดจะเยอะมากส่วนวันที่2เนี่ยคราบเลือดมันก็ถูกชะล้างไปแล้ว
ทีนี้อยากขอดูตรงนี้นะ
จริงๆดูได้นะต้องถามว่าคนดูอยากดูหรือเปล่า
ลุ้นเลย เออ
อยากดูไหม
เราอยากดูนะคือความเผือกอะ <laughs> ก็อยากเห็นว่ามันเป็นยังไงถูกปะล่ะฉันก็รู้ว่าทุกคนก็อยากดู
หมอไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้เปิดนะแต่ว่าถ้าไปข้างนอกเนี่ยให้ใส่หมวกไว้โอเคนะทุกคนอันนี้คือวันที่3หลังจากผ่าตัดนะก็จะประมาณนี้
อ่ะ ดูดีกว่าที่คิดนะตอนแรกคิดว่าจะน่ากลัวซะอีกระหว่างทำอ่ะมีผมมาเกี่ยวตรงข้างหน้าตรงกราฟผมอ่ะ
ห้ามจับเอง
ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยววันรุ่งขึ้นที่ไปสระผมอะหมอทำให้เพราะไม่งั้นบางทีมันไปเกี่ยวกราฟผมที่ยังไม่แข็งแรงแล้วกราฟมันจะหลุดมาด้วยฉะนั้นให้พยาบาลกับคุณหมอเขาดูแลให้ไปเลยนะคะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครจะสอบถามเรื่องราคา นะคะแล้วก็สถานที่ทำเนี่ยสถานที่ที่เราไปทำก็คือ Kesa Clinic นะคะทุกคนอยู่แถวพัฒนาการนะเดี๋ยวแปะ map ให้แต่รู้สึกว่าคุณหมอจะมีสาขาขอนแก่นด้วย
ใช่
ก็เดี๋ยวจะแปะ map ให้เช่นกันใน description แล้วก็ YouTube แปะไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะคะทุกคนส่วนในเรื่องของราคาเขาจะคิดแตกต่างกันไปตามกราฟของที่ปักลงไปบนผมเนี่ยกับตามสภาพผมว่าใครแข็งแรงมากแข็งแรงน้อยเพราะถ้าเกิดแข็งแรงมากต้องทำการแบบรักษาก่อนเป็นยาวนานกว่าอะไรเงี้ยฉะนั้นราคามันก็เลยไม่เหมือนกันเลยสักคนนะ
มันมีช่วงราคาของมันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้หมอมีวิดีโอคอลให้คำปรึกษาฟรีด้วย
ของมัน อุ้ยเลิศ
เป็นขั้นตอนการตรวจแบบใหม่ที่อยากให้เข้าถึงทุกคนเพราะว่าบางคนมีปัญหาเยอะจริงแต่ยังไม่กล้าที่จะมาพบหมอ
อ๋อ สรุปถ้าเกิดว่าใครจะถามเรื่องราคาก็วิดีโอคอลไปคุยกับคุณหมอได้คุณหมอตรวจหน้างานเราให้ประเมินราคาได้เลยจ้า
โอเคครับ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะกราบขอบพระคุณพี่ตั้มที่มารีวิว <laughs> แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดใครดูใน YouTube ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเข้าไว้แต่ถ้าเกิดว่าดูใน Facebook ก็ไลค์แชร์คอมเมนต์แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วแค่นี้ก็ปลื้มใจแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีครับเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะ